สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผม ครับวันนี้มารีวิวการใช้งานนะครับผมของ Gate Keeper นะครับผมของ pigtronix นะครับผมแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับผมครับหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นแบรนด์นี้นะครับผมแต่เท่าที่ไปหาข้อมูลเนี่ยก็คือเขาก็ทำเอฟเฟกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2004 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็มีเอฟเฟกหลายๆตัวที่ได้รับความนิยมนะครับของแบรนด์ pigtronix นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคามือหนึ่งกันก่อนนะครับผมครับราคามือหนึ่งบ้านเรานะครับผม ถ้ามีขายอยู่จริงนะครับผมตรงนี้มันแปลกๆนิดนึงนะครับผมก็คือราคาตัวแทนบ้านเราเนี่ยขายอยู่ครับผม 2,895 บาทก็ตีเป็น 2,900 แล้วกันนะครับผมเป็นอยู่ในกลุ่ม Nano Effect นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เขาใช้คือชื่อว่าเป็น Gate Keeper Micro นะครับผมน่าจะมีตัวใหญ่ด้วยนะผมว่าครับที่บอกว่าราคาแปลกๆตรงที่ว่า ราคาตัวแทนบ้านเราเนี่ยตีเป็น 2,900 ครับผมแต่ว่าราคาจากผู้ผลิตนะครับผมมันตกอยู่แถวๆ119 เหรียญนะครับผมก็ตก 3,000 กว่านะครับผม 3,000 3,000 ต้นๆนะครับผมเกือบกลางครับผมก็จะราคาก็จะมีความผิดเพี้ยนจากตัวแทนบ้านเรานิดนึงนะครับผมฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีแค่มี test hold นะครับผมแล้วก็มี release นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานกันดูนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นเนี่ยก็เข้าไปดูที่เพจของเขาได้นะครับผม pigtronix.com นะครับผมครับจะเห็นว่าเนี่ยเขาก่อตั้งที่ปี 2004 นะครับที่บรุกลินนิวยอร์กนะครับผมไปหาข้อมูลกันได้นะครับผมในเพจของเขานะครับผมครับกลุ่ม artist ของคนที่ใช้ของ pigtronix เนี่ยก็จะมีโอ้ครับมี Red Hot นะครับผม Weezer มี Korn ด้วยนะครับผมครับก็จะเห็นว่ามีศิลปินระดับโลกหลายท่านนะครับผมเลือกใช้แบรนด์นี้นะครับผมครับเรากลับมาดูที่ตัว housing เขานะครับผมเริ่มจาก unbox ก่อนแล้วกันนะครับผมครับเรา unbox มาเนี่ยกล่องค่อนข้างจะสวยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเป็นเอฟเฟกต์กลุ่มนาโนนะครับผมจะมีคู่มือให้นะครับผมคู่มือเป็นลักษณะนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ผมว่าเขาทำออกมาน่าใช้นะครับผม ครับงานสีนี่ดีเลยครับผมถึงมันจะดูตัวเล็กนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับผมจะไม่เหมือน งานเอฟเฟกต์ทางกลุ่มจีนนะครับผม ครับจะเห็นว่าตัว body เขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะทำใหม่ขึ้นมาเองนะครับผมไม่ได้ใช้กล่องอลูมิเนียมที่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็มาบรรจุนะครับดูแล้วไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าเพจหลังเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความบางครับผมจะเขียนเลยว่า Design in USA นะครับผมครับก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ Gate Keeper Micro ครับ pigtronix ครับจะเห็นตรง knob เขาเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาน่ารักนะครับผมก็เนี่ยจะเห็นว่ามันสวยครับผมรุ่นนี้ knob สวยครับจะมีไฟ LED เนี่ยจะมีแสดงสถานะ mute นะครับผมกับ off on นะครับ bypass กับเปิดการใช้งานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาต่อการใช้งานกันดูนะครับว่ามันตัดจีได้เยอะขนาดไหน โอเคครับผม ผมจะลองไม่เปิดใช้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นบายพาสนะครับผม ก็จะเพื่อนๆจะสังเกตว่าค่อนข้างจะมีเสียงจี่เลยนะครับผม ขนาดผมใช้ปิกอัพตัวฮัมนะครับผมก็ยังมีอาการจี่ครับผมลองเปิดใช้งานดูนะครับผม เราจะเริ่มเปิดที่เที่ยงก่อนนะครับผม เราค่อยๆไล่ดูนะครับผม โอ้ถ้าเปิดใช้ปิกอัพตัวสิ่งนี่ยิ่งแบบจี่เลยนะครับผม ลองเปิดดูนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมปล่อยมือจากกีต้าร์ลองดูใหม่นะครับผม ผมจะดีดแล้วก็ ปล่อยมือจากกีต้าร์ โอเคครับใช้เวลาพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองปรับพวกค่าฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มานะครับผมแต่จะเห็นว่า ตัดจี่ได้ค่อนข้างเงียบเลยนะครับผม โอเคครับผมจะเริ่มจากตัว threshold เขานะครับผมถ้าเปิดสุดก็คือมันจะ mute มันจะ ไม่ทำงานนะครับผมจะค่อยๆไล่ขึ้นมา เปิดที่ จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับผม หมายถึงว่ามันจะตัดเสียงต้นไปด้วยนะครับตัดเสียงได้ด้วยเราค่อยๆไล่ ครับเปิดที่9โมงก็ยังทำงานไม่เสถียรนะครับเราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับที่ 10โมง โอเคครับที่10โมงนี้ถือว่าเข้ากำจัด น้อยได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม ถือว่าเร็วเลย อันนี้ถือว่าเร็วครับผม ใช้ได้ครับผม ครับมาที่เที่ยงนะครับผม ครับที่เที่ยงก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าการเข้ากำจัด noise เนี่ยก็จะน้อยลงตามนะครับผม ใช้เวลานิดนึงครับผม ครับแต่ถ้าเกิดเปิดน้อยๆเนี่ย calibrate มาน้อยๆเนี่ยตรงค่า threshold เนี่ย มันก็จะเข้าเร็วมากขึ้นนะครับผม ถ้าเปิดเยอะๆเลยล่ะ ถ้าเราเปิด threshold สุดเนี่ยก็คือมันจะไม่ตัด gate ให้นะครับผมจะไม่กำจัด noise ให้ผมว่าในกีตาร์ของผมเนี่ยเปิดที่แถวๆ10โมง11โมงเนี่ยโอเคครับผม ครับตรงนี้มันแล้วแต่กีตาร์ของแต่เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับ noise gate เนี่ยเรียกว่าค่า threshold เนี่ยต้องไปปรับ calibrate เองกับกีตาร์ของตัวเองนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ threshold นะครับผมคราวนี้เรามาดูที่release นะครับผม release ผมจะเริ่มจาก bridge ถ้าเปิดสุดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ Official เขาก่อนนะครับผมว่าค่า release เนี่ยเขา มันคืออะไรนะครับผมเขาบอกว่า knob by knob นะครับผมของค่า threshold เนี่ยมันเป็นการ set the dynamic set dynamic นะครับผม with the noise gate active นะครับผมส่วนอันที่2นะครับ release เนี่ยเขาบอกว่า set the release time of the noise gate นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม เหมือนการเข้าถึงเหมือนกันนะครับผมเข้าถึงถ้าผมเปิด ที่ปิดเลยเนี่ยมันจะเข้าถึงเร็วนะครับลองดูนะ ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดสุดเนี่ยค่า release เนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการเข้า active noise gate นะครับผม ครับก็คือเป็นค่า time เหมือนกัน คราวนี้ผมลองเร่งดูสิระบบค่า time ครับผมก็มันช่วยได้นะครับสำหรับค่า release เนี่ยช่วยเพิ่มเวลาในการเข้าถึง noise gate ได้นะครับผมจากตอนแรกเนี่ยผมเปิดเที่ยงเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการตัดสักพักหนึ่งตอนนี้ก็ เปิด release เนี่ยให้มันน้อยๆค่า time เนี่ยมันก็จะเข้าถึงเร็วมากขึ้นนะครับผม แต่ผมว่าที่ดีที่สุดเนี่ยของผมเนี่ยก็คือย่าน10โมง11โมงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถือว่าตัดได้เงียบมากนะครับผมแล้วก็เข้าถึง การเปิด Active การเปิดกำจัด noise เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเข้าได้เร็วนะครับผม ครับ จะเห็นว่า ในการตัด บางทีเนี่ยเราเปิด threshold เยอะๆเนี่ยเปิดให้มันตัดเร็วๆเนี่ยเสียงมันจะกุดนะครับผมเสียง sustainer เนี่ยมันจะหายนะครับ จะสังเกตว่า pigtronix เนี่ย ทำ noise gate เนี่ยค่อนข้างได้ดีนะครับผมลองดูนะครับผม ได้ยาวอยู่นะครับผม ครับผมว่าเปิดเที่ยงๆก็โอเคครับผมถ้าเราเปิดใช้เยอะเนี่ยบางที sustainer มันจะหายนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมจะลองแบบเปิดแบบเข้าไวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็คือเปิดแถวๆอันนี้เข้าไวเลย นี่เข้าไวนะครับผมจะลอง ใช้โน้ตตัวเดียวเล่นดูนะครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมตัดเรียกว่าไม่ได้ตัดจนกุดมาก ใช้ได้ครับผมว่าเป็น noise gate ที่น่าใช้ก้อนหนึ่งครับผม จังหวะเข้าทำการกำจัด noise gate เนี่ยของไอ้ Gate Keeper เนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว ตัดจีนะครับผมของ Pigtronix นะครับผมแบรนด์จากอเมริกานะครับผม Gate Keeper ผมว่า ส่วนตัวเนี่ยผมว่าให้ผ่านเลยผมว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเทคโนโลยี การกำจัด พวก gate เนี่ยผมว่าใช้พวกของใหม่ๆเนี่ยมันโอเคครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีการตัด gate เนี่ยเดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะ กำจัดเขาเรียกว่าเข้าถึงในการ กำจัด noise เนี่ยได้เร็วกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่อง sustainer ที่กุดไม่เหมือนเอฟเฟกต์สมัยก่อนบางทีเนี่ยตัว noise gate สมัยก่อนเนี่ย มันเปิด gate ได้นะครับเปิด gate ได้นะครับกำจัดได้แต่ว่าเสียง sustainer เนี่ยกุดเลยเสียงกีตาร์นี่กุดเลยแต่เดี๋ยวนี้ gate สมัยใหม่เนี่ยมันค่อนข้างจะ Balance มาได้ดีนะครับ ก็คือนอกจาก กำจัดได้เร็วแล้วเนี่ยแล้วก็ยังรักษา sustainer เอาไว้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมตรงนี้ถือว่า โอเคอยู่ครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ